รายการโกยเลขกับพี่แท็ปนะครับนะรายการที่จะพาน้องๆครับไปโกยคะแนนนะครับนะเลขแบบมีเทคนิคนะครับในบทที่ออกเยอะนะมากที่สุด3ทั้ง 3 สนามเลย ถ้าน้องเก็บได้ทุก EP นะครับก็จะโกยได้อย่างแน่นอนนะครับนะโกยน้องไม่ใช่ตะกุยนะครับนะโกยเนาะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าพาน้องมาในบทที่ฮิตฮอตที่สุดบทหนึ่งที่ข้อสอบออกเยอะทั้ง 3 สนามบทนั้นคือ แคลคูลัสโอเคป่ะอ่ะเรามาดูกันในบทแคลคูลัสนะครับนะบทนี้จริงๆมันมีสถิติเนาะอย่างแรกก่อนถ้าน้องจะโกยเนี่ยน้องก็ต้องรู้นะว่าบทนี้มันออกเยอะยังไง ถ้าเราดูเนี่ยเราจะเห็นว่าในบทแคลคูลัสเนี่ยมันออกทั้ง 3 สนาม PAT 1เนี่ยจะออกอยู่ที่ประมาณสัก 10% 10% ของ PAT 1ปีหนึ่งจะออกประมาณ 45 ข้อ 10%เนี่ยเราเขียนตัวเลขแล้วกันเนาะ 10%จะตกอยู่ที่ประมาณสัก 4-5 ข้อ เนาะ 10%เนาะประมาณ 4-5 ข้อ แต่ถ้าเป็นเลขสามัญเนี่ยจะออกอยู่ที่ประมาณสัก 11% ของ 30 ข้อเนาะ30 ข้อ 11% ก็อยู่ที่ประมาณสัก 3-4 ข้อโอเคป่ะถ้าเป็นเลขสามัญจะอยู่ที่ประมาณ 3-4 ข้อ โอเคเนาะนะแล้วก็อันสุดท้ายคือที่เป็น PAT 3 PAT 3นี่ก็คือความถนัดวิศวะแหละนะจะอยู่ที่ 16% อย่าตกใจนะครับ 16% เนี่ยคือ 16%ของ PAT 3ที่เป็น part เลขโอเคป่ะซึ่ง part เลขกับ PAT 3 part เลขจะตกอยู่ที่ประมาณสัก 15-20 ข้อในต่อ 1 ปีนะเพราะ PAT 3จะประมาณ 70 ข้อเนาะแต่ว่าถ้า part เลขประมาณสัก 15-20 ข้อที่เป็น part เลข ซึ่งน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 16%ก็จะตกอยู่ที่ประมาณสัก 2-3 ข้อ อันนี้บางคนถามว่าพี่สถิตินี่คืออะไร เวลาพี่เอาสถิติไปคิดนะครับสำคัญเนาะ การวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยมันก็ต้องดูว่าข้อมูลคุณเอาที่ไหน ข้อมูลมันมีเยอะนะครับ แต่น้องต้องรู้ว่าข้อมูลอะไรที่เหมาะสม ข้อมูลที่เหมาะสมตรงนี้ก็คือพี่มองช่วง 2-3 ปีล่าสุด ในช่วง 2-3 ปีล่าสุดเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นพอเราเห็นงี้ครับน้องเห็นเลยไหมว่า โอ้โห ถือว่าเยอะนะครับ ถ้าถามว่าน้องกำลังเตรียมตัวบทไหน แล้วจะตรงประเด็นที่สุด บทนี้เป็นบทหนึ่งที่ฟันธงแนะนำครับว่าน้องควรจะต้องรู้ แต่คราวนี้ถ้าจะเจาะลงไปอีกบอกแค่บทนี้ออกเยอะ แต่น้องบอกพี่แล้วมันจะออกอะไรตรงไหนโหแคลมันออกเยอะจริงหลายเรื่องมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลิมิต เรื่องต่อเนื่องเรื่อง diff integrate ถ้าพูดแบบนี้เตรียมตัวไม่ทัน เพราะฉะนั้นวันนี้ EP นี้เนี่ยเอามาให้น้องแนวหนึ่งเลยที่ออกแน่นอนทุกปีนะแนวนี้คือแนวนี้ครับA point นี่เลยก็คือแนวชื่อสูงสุดต่ำสุด แนวนี้เนี่ยถามว่าหัวใจของคำว่าสูงสุดต่ำสุดเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันจะมีคำว่าสูงสุดสัมพัทธ์ต่ำสุดสัมพัทธ์หรือจะมีคำว่าสูงสุดสมบูรณ์ต่ำสุดสมบูรณ์ด้วยนะ แยกดีๆเนาะเพราะคำว่าสัมพัทธ์กับสมบูรณ์มันต่างกันนิดเดียว ถ้าสัมพัทธ์แสดงว่ามันอาจจะมีได้หลายจุดเนาะสูงสุดสัมพัทธ์เนี่ยต่ำสุดสัมพัทธ์ไม่ได้หลายจุด แต่ถ้าสมบูรณ์เนี่ยมันต้องเป็นสูงที่สุดเลยเขียนป่ะค่าที่สูงที่สุดเลย ต่ำสุดสมบูรณ์คือต่ำที่สุดเลยเขียนป่ะฉะนั้นหลักการคือเวลาน้องจะหาครับหัวใจของบทนี้ครับพี่อยากบอกเลยว่า A point สำคัญเนี่ยหัวใจเลยคือเรื่อง f dash ครับ น้องต้องหา f dash โอเคป่ะหลายคนอาจจะบอกว่าผมเคยเรียนผมต้องหา f dash ด้วยก็โอเคแต่พี่บอกเลยจริงๆ f dash ก็พอรู้แล้วทำไมต้องรู้ f dash บางคน f dash คืออะไร f dash คือเอาฟังก์ชันมา diff ก็คือความชัน ทำไมเราต้องรู้ความชันนั้นเราย้อนกลับมาก่อนเราต้องการรู้ว่าอะไรสูงสุดอะไรต่ำสุดเนี่ยลองย้อนมาถามตัวเองครับว่าเวลาน้องถามว่าน้องรู้เนี่ยว่าจุดที่น้องยืนอยู่เนี่ยคือจุดสูงสุดจุดนี้ที่น้องยืนอยู่คือจุดต่ำสุด ถ้าน้องนั่งอยู่เฉยๆน้องจะไม่มีทางรู้ แต่ถ้าน้องอยากจะรู้ว่าจุดนี้สูงสุดหรือต่ำสุด น้องต้องลองเดินครับ แล้วน้องจะรู้ว่าระหว่างทางเดินอ่ะเฮ้ยมันเดินขึ้นได้อีกนี่หว่าถ้าเดินขึ้นได้อีกนี่หว่าขึ้นได้อีกนี่หว่าแสดงว่ายังไม่สูงสุด จนกระทั่งน้องเดินถึงจุดหนึ่งครับ มันจะทำไมครับเฮ้ยเราเดินลงได้นี่หว่านั่นแหละแสดงว่าจุดก่อนหน้าสูงสุดแล้ว เรียกว่าสูงสุดสัมพัทธ์เข้าใจป่ะแสดงว่าถ้าเราเข้าใจกันว่าเอ้ยเดินขึ้นเดินลงก็เหมือนงี้ครับเหมือนน้องเดินขึ้น แล้วน้องก็เดินลง เห็นป่ะแสดงว่าพอน้องเดินขึ้นเดินลงครับไอ้จุดเนี้ยต้องเป็นจุดที่ทำไม เป็นจุดที่สูงสุดได้แต่เรียกว่าจุดสูงสุดสัมพัทธ์นะไม่ใช่สูงที่สุดทั้งหมดเนาะสูงสุดเพราะมันอาจจะมีหลายจุดถูกไหมจุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่เรียกว่าจุดสูงสุดสัมพัทธ์ก็คืออะไรขึ้นและลงซึ่งคำว่าขึ้นและลงก็คืออะไรครับก็คือ f dash เป็นบวกเปลี่ยนเป็นลบ เห็นปะถ้า f dash เปลี่ยนจากบวกลบจุดนี้สูงสุดสัมพัทธ์เช่นกันครับถ้าน้องเปลี่ยนจากลงกลายเป็นขึ้นเห็นไหมลงเป็นขึ้นแสดงว่า f dash เปลี่ยนจากลบเป็นบวก ไอ้จุดด้านล่างตัวนี้ครับจะเรียกจุดนี้ว่าจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ เห็นปะฉะนั้นหัวใจสำคัญคือในบทนี้นะพี่ย้ำคือกราฟนี้เลยคือน้องต้องหา f dash ให้ได้ว่า f dash เปลี่ยนขึ้นมาจากบวกไปลบลบไปบวกณจุดไหนเห็นไหมอ่ะพอเห็นภาพแล้วเรามาดูโจทย์แล้วกันเนาะเรามาดูโจทย์ นี่คือข้อสอบปีล่าสุดครับ นี่เลยน้องดู ปีล่าสุดออกข้อนี้ ข้อสอบ PAT 1เขาให้ fx มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วสุดท้ายมันเจอ keyword ครับ keyword ที่พูดคือเรื่องคำว่า ค่าสูงสุดสัมพัทธ์เห็นไหมมันมี keyword คือคำว่าอะไรสูงสุดอีกแล้วเห็นไหมมาแล้วเนี่ยพี่บอกแล้วสูงสุดสัมพัทธ์เนาะคำว่าสูงสุดสัมพัทธ์เท่ากับ 53 แสดงว่าเขากำลังจะบอกค่า f เนี่ยมีค่าเท่ากับ 53 ณจุดสูงสุดสัมพัทธ์แต่คราวนี้น้องรู้ไหมว่าจุดไหนสูงสุดสัมพัทธ์น้องยังไม่รู้ น้องยังไม่รู้ว่าจุดไหนอ่ะน้องแค่รู้ว่ามันจะต้องไปถึง 53 แน่นอนค่า f เท่ากับ 53 แต่น้องไม่รู้ว่าแทน x ด้วยอะไร แล้วได้ค่า f เท่ากับ 53 ไอ้ x ตรงนั้นอ่ะเราเรียกตรงนั้นว่าจุดสูงสุดสัมพัทธ์โอเคปะอย่างที่กินที่บอกครับ หัวใจคือเราต้องรู้อะไรครับ เราต้องเอา f เนี่ยมาหาอะไรมาหา f dash ใช่ปะเอา f มาหา f dash แต่โจทย์ให้ fx มาน้องก็เลยต้อง diff ก่อน พอน้อง diff ครับ diff ลบ x กำลัง3มันจะได้กลายเป็นลบ 3x กำลัง2 diff ลบ 12x กำลัง2จะเป็นลบ 24x diff ลบ 45x จะกลายเป็นลบ 45 ส่วน diff ค่าคงที่ diff c ได้0ไม่ต้องเขียนเนาะแล้วพอ diff เสร็จแล้วนะครับน้องก็แค่ทำไมครับ จัดรูปนิดนึง ดึงลบ 3 ดึงตัวร่วมครับ พอดึงเสร็จจะเหลือ x กำลัง2บวก 8x บวก 15 แล้วน้องก็แยก2วงเล็บนิดเดียวนี่จริงๆตรงนี้เนี่ยนิดเดียวหมดเลยนะทั้งหมดเนี่ยเป็นความรู้มอต้นเลยนะเนี่ย x x ใช่ไหมคูณได้15บวกได้8ก็จะเป็นอะไรบวก3กับบวก5โอเคปะ เนี่ยครับตรงนี้ต้องบอกนะว่าอยู่ในห้องสอบลายมือก็จะอุบาทกว่านี้อีกนะครับนะแต่นี่คือเราคิดให้ดูนะทำให้เหมือนจริงว่าเราอยู่ห้องสอบคิดยังไงนะน้องก็จะเห็นว่าพอน้องได้แบบนี้ครับสิ่งที่น้องจะเห็นคือน้องสามารถหา f dash ทับ0ได้เลยก็แค่จับ x บวก3ทับ0ก็จะ x เป็นลบ3กับ x บวก5ทับ0ก็จะ x เป็นลบ5ถ้าวิธีปกติที่น้องทำกันน้องก็จะจับว่า f dash เป็น0จุดไหนบ้างน้องจะได้2จุดแต่น้องจะรู้ว่าจุดไหนเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์จุดไหนเป็นต่ำสุดสัมพัทธ์ใช่ไหมครับ น้องก็ต้องไปเสียเวลาเอา f dash ไป diff อีกครั้งหนึ่งนั่นก็เป็นวิธีหนึ่งซึ่งไม่ได้ผิดนะครับแต่พี่จะแนะนำเทคนิคที่น้องจะโกยเลขเนี่ยแบบได้คะแนนเยอะๆแล้วเร็วๆด้วยข้อนี้ไม่จำเป็นต้อง diff อีกครั้งหนึ่งนะครับน้องสามารถเอาตัวนี้ครับรู้ได้เลยว่าจุดไหนเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์จุดไหนต่ำสุดสัมพัทธ์ น้องแค่ทำไมครับมาดูน้องแค่เอาสิ่งที่น้องได้จากวงเล็บนี้เนาะมาเขียนเส้นจำนวน เห็นไหมแล้วจะรู้ว่า f dash เป็น0ณจุด x เท่าไหร่ น้องก็จะได้วงเล็บแรก x เป็นลบ3แล้ว f dash จะเป็น0วงเล็บที่2 x เป็นลบ5แล้ว f dash จะเป็น0เสร็จแล้วน้องแค่พิจารณาครับแล้วเวลาพิจารณาว่าบวกลบบวกเนี่ยน้องใช้ความรู้ตอนระบบจำนวนจริงครับน้องก็พิจารณาว่าเอ๊ะถ้า x มันมากกว่าลบ3เป็นต้นมาตรงช่วงนี้ f dash จะเป็นบวกหรือเป็นลบน้องก็แค่ดูสิว่าถ้า x ต้องมากกว่าลบ3ใช่ไหมน้องก็มาดูว่าถ้า x มากลบ3ตรงนี้เป็นบวกแน่นอนอันนี้ก็บวกแน่นอนฉะนั้นมันก็แค่คูณลบจริงๆพี่บอกว่าเอาจริงไม่ได้พิจารณาเลยน้องแค่ดูแค่ตรงนี้เองครับน้องแค่ดูแค่สัมประสิทธิ์ตรงนี้เอง ว่าเป็นบวกเป็นลบถ้ามันเป็นลบน้องก็ใส่ลบขวาสุดถ้าเป็นบวกก็ใส่บวกขวาสุดแค่นั้นแล้วหลังจากนั้นครับก็สลับได้เลยลบบวกลบ โอเคปะแล้วอย่างที่บอกครับจำได้ไหมที่พี่บอกเรานี่กลับมาดูน้องรู้ว่าบวก f dash ก็กราฟก็จะขึ้นถ้า f dash ลบกราฟก็จะลงเห็นไหมตามรูปนี้เลยบวกลบบวกเห็นไหมครับใช้เหมือนกันเลยครับตัวนี้นี่น้องก็จะรู้ว่ากราฟมีลักษณะไงครับนี่เลยเห็นไหมถ้าเป็นลบกราฟก็จะลง ถ้าเป็นบวกกราฟก็จะขึ้นถ้าเป็นลบกราฟก็จะลง น้องก็จะรู้ทันทีว่าจุดที่ทำให้เกิดสูงสุด สัมพัทธ์คือจุดนี้ครับ x เป็นลบ3นั่นเองน้องก็แค่แทน x ตัวนี้ด้วยลบ3เห็นไหมครับพี่บอกว่าหัวใจข้อนี้ครับนี่พี่ซูมเข้ามาเนาะอย่างที่บอกนะพี่อันนี้พี่จะไม่ได้สอนจนได้คำตอบนะแต่ให้เราคิดเป็นเนาะแล้วเรากลับไปฝึกคิดจริงๆข้อนี้หัวใจเขาต้องการให้เราหาตัวนี้ให้ได้ แล้วถ้าเรารู้ว่า f ลบ3 5 3นะครับน้องก็สามารถเอา f ลบ3 5 3เนี่ยไปแทนใน fx ตัวนี้เพื่อหาค่า c แล้วพอได้ค่า c แล้วครับโจทย์อยากจะได้อะไรครับ fc น้องก็จะหาคำตอบได้เลย เขียนปะเพราะที่เหลือมันเป็นแค่การแทนค่าฟังก์ชันธรรมดาเอง นะครับนะอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะข้อหนึ่งนะคือข้อสอบ PAT 1ปีล่าสุดคราวนี้อยากให้เราชี้เป้าให้ชัดขึ้นอีกว่า ถ้าเป็นเลขสามัญปีล่าสุดมันไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยน้องน้องดู อยากจะบอกว่าโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก เพราะว่าอะไรครับ มัน x กำลัง3นี่ไม่ได้ล็อกเป้านะเนี่ยไม่ได้ล็อกหวยเลยนะ ไม่ใช่ 9999997 ด้วยนะครับนะ อันนี้ยิ่งกว่านั้นนี่ครับ เพราะมันออก x กำลัง3อีกแล้ว แล้วจะบอกว่ามันออกงี้ตลอดนะครับนะ เพราะฉะนั้น x กำลัง3เนี่ยชอบออกมากในแคลคูลัสโอเคป่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ครับพี่บอกเลยถ้าน้องฝึกมาเยอะฝึกมาดี น้องจะเริ่มโกยเลขข้อนี้ได้ทันที เพราะอะไรครับ เพราะน้องจะรู้ทีว่าข้อนี้ถ้าน้องอ่านโจทย์ น้องจะเห็นว่าโจทย์ครับมันถามว่าสูงสุดสัมพัทธ์ต่ำสุดสัมพัทธ์อีกแล้ว อีกแล้ว แสดงว่าหลักการน้องต้องหาอะไรหัวใจ f dash ถูกไหมครับ น้องก็แค่เอา f ตัวนี้มา diff เห็นไหม แล้วข้อนี้ง่ายกว่าด้วยเพราะอะไร diff ปุ๊บน้องได้เลย 3x กำลัง2 diff a กำลัง2ปุ๊บจะได้ 2ax น้องอาจจะพี่ติดค่า a diff bx ได้ b diff c ได้0พี่ไปต่อไม่ได้เปล่า เขาตั้งใจให้น้องรู้แค่ว่าไอ้ 3x กำลัง2เนี่ยเดี๋ยวน้องดึง 3 มาได้เสร็จมันจะได้2วงเล็บเพราะ x กำลัง2มันจะต้องเป็น x ลบอะไรสักอัน x ลบอะไรสักอัน เพียงแต่ว่ามันไม่รู้ค่า a กับ b น้องก็จะตกใจ หารู้ไหมเขาบอกมาว่า ค่าวิกฤตตัวนี้แหละ การบอกค่าวิกฤตที่ x เป็นลบ1แสดงค่าวิกฤตคืออะไรครับ f dash เป็น0สมมติว่าถ้า f dash เป็น0เมื่อ x เป็นลบ1ก็แสดงว่าตัวนี้ต้องใส่ลบ1เพราะแทนไปแล้ววงเล็บนี้จะเป็น0ได้ เห็นไหมหรือ x เป็น2ก็แสดงว่าตัวนี้ x ลบ2เพราะวงเล็บนี้เป็น0และ f dash เป็น0ได้ เห็นไหมครับฉะนั้นจริงๆแล้วข้อนี้ครับเขาตั้งใจบอกแค่นี้เองเนี่ยน้องดู นี่ จริง ๆ แล้วข้อนี้ครับพี่บอกเลยเขาตั้งใจบอกแค่นี้ครับ แล้วน้องก็สามารถจะทำไมครับ เขียนเส้นตรงที่บอกเป็นเส้นจำนวน f dash แล้วก็ x จำได้ไหมแล้วก็จะรู้ว่าอะไร f dash เป็น0เมื่อ x เป็นเท่าไหร่ครับลบ1กับ x เป็น2ใช่ไหมก็ลบ1กับ2จบแล้ว แล้วก็จะรู้ว่าอะไรครับ ดูสัมประสิทธิ์ใช่ป่ะสัมประสิทธิ์ตัวนี้เป็น บวกก็บวกขวาสุด แล้วก็สลับลบบวก กราฟก็จะรู้ทันทีว่า f dash เป็นบวก กราฟก็ขึ้น f dash เป็นลบกราฟก็ลงบวกก็ขึ้น น้องจะรู้ทันทีว่าถ้าน้องต้องการจุดสูงสุดสัมพัทธ์ก็จุดนี้ก็คือ x เป็นลบ1จุดต่ำสุดสัมพัทธ์ก็จุดนี้ก็คือ x เป็น2น้องก็ไปตอบกขคงได้เลย เขียนปะ จบข้อนี้ไปฝึกทำนะ พี่บอกแล้วพี่ไม่ทำจนถึงคำตอบนะครับ อยากให้เราฝึกคิดแล้วก็เราไปทำดูเนาะคราวนี้ เพื่อความมั่นใจครับว่าพี่มันจะออกใน PAT 3เหรอ <laughs> ออกเหมือนกันน้อง แล้วไม่อยากบอกออกธรรมดา น้องครับ x กำลัง3อีกแล้วครับ x กำลัง3อีกแล้วครับ น้องดู พระเจ้าจอร์จนะแต่ข้อนี้ครับ โจทย์มันบอกสูงสุดเฉยๆ การบอกสูงที่สุดเฉยๆน้องบอกพี่มันคืออะไรอ่ะการบอกสูงสุดเฉยๆคือสูงสุดสมบูรณ์ครับ เห็นปะหรือการบอกต่ำสุดเฉยๆคือต่ำสุดสมบูรณ์ครับ ข้อนี้เขาต้องการสูงสุดสมบูรณ์ต่ำสุดสมบูรณ์เพราะฉะนั้นข้อนี้เพิ่มแค่นิดเดียวครับ น้องแค่นอกจากหาจุดสูงสุดสัมพัทธ์ต่ำสุดสัมพัทธ์แล้วน้องทำเองได้แล้วเนาะน้องอย่าลืมเช็คที่จุดปลายด้วย จำไหมน้องบอกทำไมต้องเช็คจุดปลายอ่ะน้องนึกภาพนะครับสมมติน้องมีฟังก์ชันกราฟอย่างนี้สมมติเรารู้เลย x กำลัง3เนี่ยมันต้องเป็นบวกลบบวกเนาะมันจะต้องเป็นขึ้นลงขึ้น แน่นอน พี่บอกเลยนี่ดูเร็วนะเป็นบวกขึ้นลงขึ้นชัวร์ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นแสดงว่าจะมีจุดสูงสุดสัมพัทธ์ต่ำสุดสัมพัทธ์คือจุดนี้ กับจุดนี้ แต่อย่างที่บอกครับพอจะหาสูงสุดสมบูรณ์ต่ำสุดสมบูรณ์เนี่ยมันต้องบอกช่วงมาว่าช่วงไหนช่วงไหนข้อนี้ครับมันบอกช่วง-2กับ4แสดงว่ามันก็ต้องดูว่า-2อยู่ตรงไหนสมมติว่ามันลงมาตรงนี้ กราฟอยู่แค่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นการที่น้องต้องทำครับน้องก็เลยต้องเช็คที่จุดปลายด้วยก็คือสมมตินะนี่พี่สมมตินะเช็คที่-2ส่วน-2จุดนี้4จุดนี้สมมตินะนี่คือสมมตินะไปฝึกคิดนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือน้องแค่เอา4จุดนี้ครับก็คือสีม่วง2จุดน้ำเงิน2จุดมาดูว่าจุดไหนให้ค่าสูงสุดน้องเห็นว่าตรงนี้ สูงสุด เห็นปะแต่ถ้าจากรูปนี้ครับจะเป็นจุดนี้ต่ำสุดน้องเห็นไหมครับว่าถ้าเป็นแบบนี้ครับจุดสูงสุดค่าที่สูงสุดจะเกิดจากจุดที่เป็นจุดสีม่วงที่เป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์ขณะเดียวกันค่าต่ำสุดจะเกิดจากจุดสีน้ำเงินซึ่งเป็นค่าเป็นจุดต่ำสุดนะครับแต่เป็นจุดปลายมาจากจุดปลายเห็นปะไม่ใช่จุดต่ำสุดสมบูรณ์สัมพัทธ์ด้วยนะที่มาเป็นค่าต่ำสุดอะ เห็นปะฉะนั้นหัวใจของสูงสุดต่ำสุดหรือสูงสุดสมบูรณ์ต่ำสุดสมบูรณ์เนี่ยหัวใจคือน้องต้องเช็คจุดปลายเพิ่มด้วย เห็นปะนะอ่ะทบทวนสุดท้ายนะก่อนจบ EP นี้พี่บอกเลยหัวใจของบทนี้คือตัวนี้เลยครับน้องจำภาพนี้ไว้หัวใจคือ f dash น้องต้องรู้ว่า f dash เปลี่ยนจากบวกไปลบลบไปบวกจุดไหนจุดนั้นก็เป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์จุดนั้นก็จะเป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ว่าไปแต่ดูดีข้อสอบชอบออกอะไรครับ x กำลัง3เขียนปะฉะนั้นน้องต้องดิฟเป็นแล้วมันจะมีจุดสูงสุดสัมพัทธ์ต่ำสุดสัมพัทธ์เนี่ยอย่างละจุด โอเคนะครับนะแต่บอกไม่ใช่เสมอนะบางทีมันอาจจะเป็นน้องต้องดูอาจจะเป็นจุดเดียวกันก็ได้ ถึงออกใช่ไหมน้องต้องดูด้วยว่า diff แล้วได้อะไรเนาะอาจจะแยกมากลายเป็น x ลบ1กำลัง2เนี่ยไม่ใช่ x ลบ1กับ x ลบ2น้องก็ต้องดูเนาะทั้งหมดทั้งปวงนะไม่ต้องไปจำเลยเยอะครับเลขอย่าไปจำเข้าใจพอเข้าใจว่าสูงสุดเมื่อไหร่สูงสุดเมื่อน้องยืนอยู่เฉยๆไม่ได้เหมือนน้องกำลังบอกพี่ครับวันนี้ผมศักยภาพผมสูงสุดหรือยังน้องไม่มีทางรู้หรอกถ้าน้องไม่ลองเดินไปดูข้างนอกน้องไม่เคยลองสอบ mock exam น้องไม่เคยลองจับเวลาน้องจะรู้ไหมล่ะว่าตรงนั้นน่ะน้องอยู่จุดที่สูงหรือยัง น้องอาจจะอยู่จุดที่ต่ำอยู่ก็ได้เห็นปะแต่พอน้องรู้ตัวน้องจะกลับมาพัฒนาตัวเองได้ฉะนั้นฝากไว้นะครับรู้แล้วต้องกลับไปฝึกทำด้วยนะครับนะแล้วชีวิตน้องจะสามารถเปลี่ยนจากต่ำสุดเป็นสูงสุดได้นะครับนะอ่ะโอเคถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับหรือถ้าไงก็ติดตามกันใน EP ถัดไปนะอย่างที่บอกนะว่า โอ้ยเลขกับพี่แท็ปเนี่ย <laughs> โอ้ยคะแนนเลขกับพี่แท็ปเนี่ยจริงๆตั้งใจทำมาเพื่อ17บวกเลยก็คือน้องม.6 ขึ้นไปรวมถึงเด็กซิ่วด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจนะครับแล้วเจอกัน EP ถัดไปครับ